เดี๋ยวปรับเสียงกันอ้าวเฮ็ดหยังกินครับไปเนี่ย
นะมาใส่ป่ะเนี่ย
มันแต่ในบ้านครับ
แปะสะครับผม
ไปซะบ่
แปะสะปลาช่อน
ใส่ใส่ใส่เมืองแน่เมืองแน่
ปลาคอ ลังเดี๋ยวใส่ผักก่อน
อืม
เอาผักซี่หอมห้อยหนาก่อนมันทรงกินหอม
มา
ปลาคอใหญ่ครับ
ใส่ครับ โอ้โห มันจะรุ่นบักสามโลตอนนี้
โอ้ยรุ่นโลเนี่ยนี่ก็โลกลัวละ
มีใครบ่เนี่ย
นี่
มา นะครับ
เต็มซึ่งเลย
สุกดีมันยังเนี่ยเนาะ กินอยู่หกคนได้เลย
คนมาเบิด
เอาไปฝากไม่เท่าน้ำมันเนี่ย
ไป
อืม มันจะบ่ได้ยกดากลมบ่
อืม นอกจากตัว ขอวันนี้มา หกตัว
อืม
ประมาณสามโลเลยนะปลาคออยู่เนี่ย เนื้อแข็งดีๆเลยนี่
ครับ
มักสูตรใหม่เลย มักสูตรใส่เกลือก่อน เนื้อสิออกมันแข็ง แซ่บ
เขาเนื้อเขายังดีไปยังวะ จักจักชั่วโมงอันสุกนี่
โอ้สามสิบนาทีก็ได้กินแล้ว
มวนไก่
มันไก่
แซ่บเลยเนาะ
ข้างล่างก็มีหม้อห้องอยู่ก็เลยเอาน้ำซุปลงเลย
เปิดให้เมืองได้ป่ะครับ
มันถ้วยมันถ้วยแป๊บนึง
อืม ได้ป่ามาเลยครับในซื้อบ่เด้อขอเพิ่น
ขอ
มาบ่ได้ซื้อบ้านเฮาเนาะ
อืมบ้านเฮา มีหยัง
มีแต่ขอกินกัน
มีหยังก็เจ้าก็แบ่งกัน
แบ่งปันกัน
ให้เขาก่อนเด้เขาจังขอขึ้นได้ คันบ่ให้บ่เคยให้กันนี่
อืม
เขาก็บ่ให้เด้
น้ำน้ำพึ่งปลา เสือพึ่งคน
แม่นเสือพึ่งคน เสืออยู่สวนสัตว์เด้
<laughs>
ต้องพึ่งคนเด้ถ้ามันกิน เสืออยู่สวนสัตว์
อืม เสือสวนสัตว์
แม่น ต้องพึ่งคนเด้เสือ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไป น่ะอีกสามสิบนาทีน่ะเดี๋ยวเอาปลาไปให้กินเลย นี่
เอาไอ้สิบ่กินอยู่หันจะบอก
บ่ กินเยอะเดี๋ยวเอาไปให้
กูหอมแล้วเหรอวะ
ให้กระซุก
บ่แม่น
อยู่ไสเนี่ย
พี่ตั้งใจว่าจะมาตอนไหนโดยประมาณอะ
บ่มาพี่งานบ่พี่ผมกำลังนึ่งปลาคอ
เนี่ยเขียวแม่แล้วก็ไปได้เอาไปให้หนึ่งปลาไปให้
บ่บ่
ฮะ
ถ้าตอนแอมสิผัดใส่กระทะไฟฟ้าดีกว่า
ครับครับครับ
บ่โอเคโอเคครับ
ไอ้บ่ต้องเอามาดอก
เดี๋ยวแอนยังไม่กินป่ะ
อืม
อืมอืม
อันสิผัดให้พ่อซื่อๆนะ
ครับ
มันสิยากลบไปลบมาซื่อๆแอม
อืม
คิดออกแล้วว่าสิผัดใส่กระทะไฟฟ้า
ครับครับครับ เดี๋ยวไปกิน แซ่บๆอ่าอ่าเมื่อเมืองในวันที่เรา โอ้ ตัวนี้อัน น้ำไตตอนบ่
น้ำไต่ตอน
อ๋อแซ่บเลยเนาะ
ปิดฝาไว้อีกสามสิบนาทีมากินรถบัดนี้
ไอ้ก็พี่ตีบอกไปกันนะ
อืม
เทน้ำจิ้มรถไปจังเฮ็ด
แม่ เฮ็ดน้ำจิ้มเลยถ่ายคลิป เฮ็ดให้กินนะ นี่ครับ แม่อีสานเถื่อนนี่ครับเนี่ย นี่อ้ายอีสานเถื่อนไอ้นายห่าง คนมักเที่ยวแต่ว่าส่องบินไปแล้วล่ะ เดี๋ยวส่องไม่เยอะ นี่แล้วพามาอัน ยายอันนตีบ้านสวนบ่เนี่ย
แม่น
มีคลิปโซ่อยู่ป่ะ
คลิปโซ่หยัง
คลิปบ้านสวนนะ ปลูกผักอย่างนี้ไหม
ผักกระจอน
เขาโซ่จะคนนะเห็นมั้ยเนี่ย
อืมบักทั่ว
ตัวข้าง
ทั่วข้างพันหยังวะนี่พันงู
อืม
พุ่นน่ะ อืม อืม
เอียงเนี่ย
ตะเวนขึ้น อืม ดอกไม้ก็มีเด้นี่งามบ่
ดอกอะไรอย่าง
ดอกพวงแสก
เนี่ยโซ่ตาเสียไปเพื่อนเนี่ย คนก็เลยจะหูเบิด
อืม
นี่หมอกเต็มเลยเนาะ
อืม อืม มะเขือก็มีเด้นี่ อืมมะเขือ สมก็มาเป็นบ้านสวนอยู่ดอก มีทุกอย่าง ของสวนบ่มีแต่ประเภทที่ว่าทุเรียนทุเรนนี่บ่เฮ็ดเพราะว่า มันได้ดูแลหลาย
อาจจะเพิ่นลบลุก
เป็นลมลูก อืม อืมเฮ็ดกระด้าง
เกิดอยู่เสาไฟฟ้า
หลายก็โล
เฮ็ดกระด้างนั่นก็ ใช้เอาทักได้ทักวะปีนี้
ทัก
ใส่
พลาดบ่ได้เรื่องทักนะ นี่มันทันได้ทักนี่ ปึ๊บ เอา
นี่
อืมผักก็มี
สักหมีหรือสอย
ตักเบียร์ อืม อันนี้ไม่ได้ผัก อืม งามยังมา
มาเพชรเอาเนี่ย
เฮ็ดหยังอ้ายเฮ็ด
แปะซะ ไอ้อัน
สิเฮ็ด
ครับอัน แก้วมัน
เจียวใส่อ้ายเฮ็ด
อย่างเงี้ย
นะเอาคู่มาไหมลูก กินฝีมือชูนี่
กูมาใส่หยัง
ตัวดินมาขวด มาแม่ไม่แม่ใส่แล้วมันสิใส่แล้วมันมือโอ้ย
ใส่หยัง
ใส่อันนี้แหละ
เอาหยังกันไหม โคกบ่
ว่าปลาแม่น่ะ
ฮะ
ปลามัน ปลามา
ปลาเส นี่ว่าไหม เนี่ยเธอกินเนี่ยปิ้งปลาหรือเปล่า
ไปว่า
ปิ้งไปหยัง ปลากระเดิด
ไง
ปลากระเดิดไงคือบ่ก้อย
โอ้ยนี่ก็เห็นดอกลูกมันหลาย เพราะว่าปลากับเมื่อน่ะ
เจ้าขี่มาหยัง
มันสิมาคั่วให้พ่อมึงบ่มา
ขี่ปลาธรรมชาติสิ
อืม ไปเพื่อน้ำให้แม่ น้ำมา มันสิใส่ลูกมือ
น้ำมาใส่หยัง
อืมสิดังว่านี่แหละ
ขึ้นแล้วปะเนี่ย ไอขึ้นแล้วปะเนี่ย โอ้ ปลากระสุกกันตัวนี้ สามสิบนาที มาอีกนะ เฮ็ดหยังนะเอาตัวน้อยมากิน
อืม น้องยายก็กินเด้กินในเฮียนเพิ่นพุ่น
แล้วก็ปิ้งคือกัน
แล้วก็ปิ้งให้กินหมกให้กินนะ แต่กินบ่หลาย กินหลายบ่ได้
อ้วน
มันอิ่ม อ้วน กินน้อยๆพอหอมหาบนี่
สิบ่คิดอยาก
ไป เออพอหายอยาก
วันนี้สิพาไปกินข้าวเด้อ
กินเท่าใช่ละ
อุบล
อ๋อ
ว่างบ่ว่างก็แล้วแต่
บ้าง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  อิหยังสิบ่ว่าง
บ่
ลูกชวนปานนี้หยังสิบ่ว่าง สิมาย่างอิหยังยามลูกชวน
โหแล้วเนาะ
ยามลูกชวนสิมา บ่ว่างเบิ่งไหน บ่ว่างสิไปเฮ็ดหยัง กับอมก๋อยก็คือบ่ว่างเท่านั้นน่ะ
เนี่ยปลามันตายแต่มันคือแข็งกระดืออยู่
เออปลานี่ก็สิมา ต้มป่นใส่เห็ดกระด้างซุปเห็ด
คือเม็ดอีกอ่ะ
บ้านสิ
คือบ่สูบมันเบิดโดดมือน่ะ
บ่
จังเดียวใจไปโลด
มันเป็นสิเด้สิว่าให้ฟังสาเหตุที่อยากซุปอีก
มันแซ่บบ่ต้นซัดบ่
มันแซ่บอยู่ตอนแรกนะ ตอนสองมาซุปอีกเพิ่นเข้มเลยบาดนี้ กูสั่งนี่
ชุบ ชุบเสี่ยวสองอีเสีย
สิเป็นยังหันนะ
อืมก็เลยแก้มือ
ก็เลยสิแก้มือ อันบักทั่วกับท่านได้ต้มใส่
ต้มเห็นใหม่หมอก็มีโตยังแซ่บ
แต่ที่ต้นที่ตรวจเมาพื้นเป็นโต ก็บ่
เฮ็ดหยังกับใหม่ตะหมอ
เออ
จักยากหยัง
เมื่อน่ะแม่ว่าจะ อมก๋อยนะมาหอด มาหอดกัน แม่โตก็จักไปใส่ โดนเติบเงินเขาอยู่ข้างมาเขาหวนหวนนี่ เราแค่เลี้ยวแค่เลี้ยวมาจากพุ่น แม่จะมาจะใส่นะ ไปซื้อหวดก็มือหนึ่ง <laughs> ไม่ไม่บอกเขา ไฟใหม่มาเขาบ่ฮู้ว่าลูกสาวสิมา โอ้ย
ไม่อยู่บ่อยู่บ่เศร้า
จักเฮ็ดอีหยังไฟใหม่มาเข้าอยู่เพราะมันน่ะ เป็นเรื่อง ธรรมชาติ จักยากอีหยัง
เจ้าใหม่อยู่อยู่พุ่น
บ่แล้วใหม่บ่ได้เด้เสีย รถต้นเสียเสียอัน เสียหยังก่อน
องค์คะ
<laughs> เสียทุนเฮาวันแม่นลูกเอ้ย เมื่อน่ะจมให้ไผเนาะ บ่ได้ผ่านการอบรมปฏิโลมจิตใจว่าซั่น บอกเพิ่นเป็นตัว หัวขวนกันก็พร้อม คนเฮาบ่ได้ผ่านการอบรมปฏิโลมจิตใจ
อืม
เนี่ยเอามาแม่ แก้วไล่ๆนะ
บ่มีนะ บ่ได้วางไว้นี่นะ อีบ่อยจังกัน เหลือใจบ่
เหลือใจดี
ฮะ
เหลือใจดี
สมมติถือแค่บาทนะอีพ่อ
ว่าจะเป็นเงินก็แม่นสิสามหมื่นพุ่น
บ่แม่นตะมื้อนี่ถือแค่บาท
มื้อนี้ถือกี่ห้าบาท
สองพัน เจ็ด
อืม
พันกว่าบาท
มื้อถือยี่สิบห้าบาทท่านได้หยังแม่บ่ฮู้ มาอยู่บ่ลูกไผ่มาอยู่บ่
มาอยู่สามทุ่ม
อืม
เดี๋ยวโทรหา ฮัลโหล
อืม
แม่ยาถามหาลูกไผ่
ใครอ่ะ
แม่ยา แม่ยามีจะคนอยู่เนี่ยเอ้า
มากินนึ่งปลาเด้อ
ค่ะแม่
อืม
ปิดปิดร้านหมดแล้วค่ะแม่
เออ
นี่
นี่ขี้ปลานี่ ขี้ปลาคอก็
อหย่างนะ
ขี้ปลาคอก็ขี้ปลาสลิด
เอามาหมก
เอามาหมกแต่ว่าทำความสะอาดก่อน
อืม
เพิ่นถือครูมาอ้ายฮู้เลยว่าเพิ่นจะเอาหยังมาเอาขี้ปลา
ดู
หันที่จังเสียงอยู่ไป
มาใส่ขี้ปลา
หนึ่งปลาเด้อป่ะ
มันไปหยัง
ปลาคอ
ปลาคอ
ไอ้อัน เพิ่นอันเพิ่นเอาไปขอขี่ปลาเขามาเนี่ย
นั่นก็กินแล้วแซ่บแซ่บมันมัน
สรุปว่า บ่ได้ซื้อให้ซ้ำเตี้ย
เขามันว่าเดี๋ยวกูจะถือเตะเขาบ่ดีใจนำดอกไปหยังซั่น อันแห้งบ่อันนั่นก็ว่าลูกหลานจังซั่นจังซี่บ่ส่งให้ว่าซั่น
ไผว่า
นะพอลุงมัน ว่านี่
<laughs> ไปเกี่ยวอิหยังกัน
อัน อันในอันน่ะสมบ่ว่าหยังได้หวานผู้นั้นก็แห้งเที่ยวแง่ว่าจังซั่นจังซี่เพิ่นไปนั่งกินเบียร์อยู่หั่นเรียกว่าคือส่งน่ะคือสิส่งก็สิดีว่าบ่ส่งก็สิเว้าเว้าไปผู้แง่นะ
อืม
เพิ่นกลับมาเพิ่นมาสอนให้ฟังน่ะนะ โอ้ยส่งมาส่งกันนี้มีหลักฐานอยู่ตัวยังบ่ก็ ปากกันมาไว้คือว่าจังซี่ล่ะมันเป็นบุญบุญนะเช้าก็สิเขียนให้มันก็กับค่าแต่งของให้ต่างๆจังซี่นะ
อืม
จะสิกลับมาตลาดสองโมง
จ้าสามตัวตรงเลยจ้ะ
แต่บ่แม่นนายมันมันสองเก้าศูนย์ทั้งต้นถึงถึงมันออกสองศูนย์เก้า
อ๋อ
นั่นสิว่าสองเก้าศูนย์จ้ะ นี่เด้ส่งให้เพิ่นอยู่นี่ส่งนี่นะตัวจะเอิ้นบอกกับกลับกับไปส่งโลดนะนี่
หมายถึงซื้อแต่เช้าคนบ่
เพิ่นไปจ่ายเงินป้าป้าในเขียนให้ป้าได้เช้าแต่ว่าป้ากลับมาตลาดสิส่งให้ป้ามันแบบมันแบบบ่ลืมมันขับมันสวย
ลืม
แต่ว่ามันก็ธรรมดาขน่อยโตมันก็สิทันอยู่นี่ ป้าส่งบ่ายอั่น
บ่ายสอง
บ่ายสอง
<laughs>
ไอ้เพราะว่าอีนี่คันสามโมงมันก็รับอยู่คันมันสิเขียนมันมีตัวเดียวจังซี่นะทันหลายตัว
เขียนบ่ทัน
อืมเขียนมาทัน
คันส่งแต่เช้าก็ทัน
มันโอเคมากบอตอนตอนมันอ่านนะ
เนี่ยป้าส่งปุ๊บนี่มันก็เขียนมานี่ส่งบ่ทันเด้อนี่
โอ
อืม
นี่มันก็เขียนมาก่อนออกอยู่ส่งบ่ทันเด้อมันหลายผ่านพอดีบอกปุ๊บป้าก็แล่นไปบอกนะส่งส่งบ่ทันเด้อ
้ อืมอืม อืมจังสันละมึง
หวาน อีกประมาณสิบนาทีแต่นี่เพิ่นแห่ละหวานว่าหารนะส่งถือหาหนึงเขาบ่ได้ส่งให้เจ้ามาค่าหนึงมาสองศูนย์เก้าวันโอ้ยตายกูห้องจะบ่กูจะโอยเนี่ยมันสามตัวน่ะกันมันได้เงินหมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าสองหมื่นห้า
โอ้ยตายกูตาย
ต้องมาส่งแล้วมา
โทษนะครับเอ้ยโทษนะครับ
เออ อ่าอ่า
เนื้อใส่ครับ
ว่าซั่นเอเด้เด้
เอ้เด้เด้เด้
เอาเนื้อไปซอยย่างงูกินก่อน
อันถือถือกระโดด
อยู่ไส
ท่านจะตาย
เป็นมาอันบักตาสิกลับพ่อใหญ่สิซื้อเด็กโตกลับนี่น่ะสองศูนย์เก้ากูบ่ซื้อสองเก้าศูนย์ดอกมานะก็เขียนให้ป้าแต่เช้าแต่ว่ากลับมันสิซื้อที่เขียนที่หาให้นะไปลืมมันถอดก็มาลอกลอกลอก
อ่ะผมคงต้องแจ้งหน่อยนี่
หนึ่งปลา
มาฮอดพอดีคือบ่ว่า
ตำน้ำจิ้มแม่คุณนาย
จิ้มยังไงสิไปทอดปลา
มีแม่ตำนะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นบ่ทันได้เอาใจเพิ่นมาบอกเพิ่นได้เอาใจ
ว่ามันแล้วใจนะผมพอลุงให้ได้มาบอกเลย
ให้ให้
พอลุง
ให้ให้เจ้านะ
เออให้ว่าถือบ่ดีใจน้ำดอกไม้มาสมกับบางสั่งสิอันว่า
มันเป็นยังเขา
<laughs> โอ้ต้องถือถือน้ำกัน
เออถือก็ถือกันจังสิม่วนนะคนสิหาว่าบ่ส่งนี่บ่ต้องยังหลักฐานก็มีอยู่ได้บางนี่นะ
ใจอยู่เข้าใจอยู่บ่ให้กันดอก
อืมถืออีหยังแล้วก็ถือเนาะ
ได้ดอก อืม
เออขอแทนทุนมันนั่นห้าร้อยเอากลับไปเด้อใครสิฮู้ว่าใครเพิ่นฮู้ว่าถือมันก็โทรไปหาน้ำไก่แต่แนวมันใจดีมันซื่อๆเล่นๆไม่ใช่หัวมันสิแม่นแม่นบ่
บนด่างถือเบิด
ถือเบิดทั้งบนทั้งล่างแถมสามตัวตรงๆพร้อมเพิ่นบ่ได้เอาสองเก้าศูนย์มันเอาสองศูนย์เก้าแล้วมันซื้อตัวกลับไอ้ดอกตัวบักตามันโตมันโตสองเก้าศูนย์นี่มันออกสองศูนย์เก้าเนาะ
<laughs> โอ้ยสิหลายเนาะ
ก็สิได้สองหมื่นกว่าบาท
เจ้าห้องแห้งอยู่วะ
ก็ห้องเบิดนี่แหละห้องแกแดดไปหันรองอีกแห้งอย่าสายมันอีกห้องเบิดว่าได้ใจก็มันว่ามันแม่นนำนะ
สร้างเพิ่นนั่นเถาะเพิ่นเพิ่นเสียใจเพิ่นบอกไปสร้างบ่มีหยังดอก
เออ เออ เออ
บ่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 อันนั้นก็บ่มีเพิ่น
อันนี้หยังก่อนยังไหลไหลออก
ขี่มัน
เมื่ออีเมียก็เอาเอาอันนี้ดาก็ปลาดุกใส่น้ำแซ่บแซ่บมันกับมัน
นี่มัน
อิหยัง
เฮ็ดหยัง
เพิ่นออมจังสิกับผักซี่ผักหยังใส่นั่นเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเที่ยงว่านนี่เพิ่นเฮ็ดกินนะกลับแล้วจากนี้แล้วเพิ่นไปเฮ็ดนะ
อืม อืม
เอาขี่นำอะ
ขี้อันนี้มันก็เอาปลาดุกใส่น้ำตัวหนึ่งมันได้แซ่บมันด้วยกันปลาอันขี้มันมันมันเห็นใส่ปลาดุกได้หวานปลาคอได้หวานน่ะตัวนี้เจ้าใส่ร่วมมิตรบ่นี่
อ๋อ อืม
บ่ได้ใส่ปลาข่อ
มันสิ
ปลาคอกับปลาอัน
บ่ได้ใส่ปลา
มันสิมันสิแซ่
ปลานิล
ไก่ใส่วะเอาปากไก่ย่างมาบอกเอา
บคือตัวนั้นบ่นะ
อืม
ลังโซดาขึ้นท้ายรถให้นะ
แซ่บอยู่ปลาข่อนี่แซ่บ
จ้ะ
เอาไปหยังบ่
เจ้ามากินอยู่ปะเนี่ย มาเอาอยู่ปะเนี่ย
บ้านนี้เพิ่นก็บ่ได้ซื้อตัวอื่นอยู่ไปบ่น่ะ โอ้ไปซื้ออยู่บ่
ซื้อหาหนึ่งบ่ถึงแล้วหา เดี๋ยวจักบาทนะ
เนี่ยคือถือคือถือหน่อยแท้คือบ่เฮ็ดตัวละห้าสิบคืออยู่นี่จ้ะ
เอาสองตัวห้าสิบห้าสิบอย่างกว่า สองตัวคูณอันนี้
อุ้ยแม่ใหญ่แม่ใหญ่เจ้าแฮงถือทั้งตัวทั้งเต็ง
นี่กัน
เพิ่นได้หลายปานใด
เออ
เรียกว่าอะไรนะ
ตัวละเศร้าแต่ว่าเพิ่นนั่นกลับเอาเพิ่นกลับสองศูนย์เก้ากับสองกับสองเก้าศูนย์มากะ
น้าสมน่ะซื้อหา
ก็หาหนึ่งหนึ่งหาอีกแต่ว่ามันเพิ่นมีแต่อ่านเบิดใจสี่สิบแต่มันสิบ่ได้หลายซั่นน่ะมันสิได้เงินหลาย
ห้า
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงหมื่นเดียวปะ
พัน คันอันนั้นมันก็ถึงอันนี้เนาะคันบ่อั้น
ไฟไหม้หม้องหนึ่งบ่นะ
มันมาตัดเอา
มีบักถั่วแห้งบ่ถั่วดินบ่อยู่หั่นเฮ็ดน้ำจิ้มได้ไป